ลองกินสักอันไหม จะแบ่งกันคนละครึ่งนะ <laughs> อ๋อเหรอ หมี่ยำ
เขาเรียกอะไรนะ ข้าวยำ
หมี่ยำ
มียำ
อืมกับอะไรก็ไม่รู้
อันนี้อาหารของไทยใหญ่ วันนี้เป็นอะไรครับ
ถั่วลิสงอะค่ะ
ของถั่วลิสงบด
วันนี้เป็นกับผู้ว่าก็ลืมกะ เฮ็ดมาหนำ หมดอ่ะเออ
โอเค
อืม
ถ้วยเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบอะค่ะ
ยี่สิบ
เดี๋ยวลองลอง เอา เส้นไหนดี อันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหมคะเส้น แล้วแต่เราจะเอา
ก๋วยเตี๋ยว อันนี้หมี่แล้วแต่
อ๋อ
น้ำได้สอง
เอา
จะเอาหมี่ก็แล้วแต่
ส่งไป
เอาก๋วยเตี๋ยวแล้วกันค่ะ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวใส่นี่ไหมลองไหม
ใช่ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยแม่ค้าบอกว่าอร่อย
ถั่วลิสง
<laughs>
อร่อยค่ะกินทุกวันเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าถ้าไม่มาก็โทรเลย
อ๋อจริงเหรอ
ถ้าถามเจ้าของเนี่ยอร่อย
ไม่เราต้องใส่เครื่องปรุงไหมคะ
อะไรเหรอคะ ก็คืออื่นเนี่ยเหรอ
ใช่ อ๋อเขาใส่ให้ใช่ไหม
ใส่ไม่เป็น
เส้นขนมจีนด้วย เส้นบะหมี่ด้วย